กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารกับหัวข้อริคุกันหรือว่าซิกอายนั่นเองเนี่ยผมพอคลิปก่อนเนี่ยก็ได้ทำเรื่องอาคมของโกโจไป อยากจะบอกก่อนนะฮะว่าต้องเข้าใจกันก่อนว่าดวงตาของโกโจเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในอาคมของโกโจนะสิ่งที่พวกคุณควรเข้าใจเลยคือซิกไอหรือริคุกันเนี่ยมันคือหนึ่งในกรรมพันธุ์ที่ได้สืบทอดมาของตระกูลโกโจ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดปู่คุณผมหยิกพ่อคุณผมตรงเนี่ยส่วนตัวคุณผมตรงเนี่ยแต่ว่าลูกคุณออกมาเนี่ยอาจจะเป็นผมหยิกก็ได้อะไรทำนองนั้นนะฮะอันนี้คือผมพูดในกรณีที่ว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้โดนแฟนคุณเนี่ยเล่น เอ็น ที อาร์ เนี่ยผมหมายถึงว่าแฟนคุณมีคุณคนเดียวอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าถึงแม้ผมจะพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยตระกูลของโกโจนะฮะมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะมีริคุกันเว้ยคือในแต่ละยุคเนี่ยมันจะปรากฏมาประมาณคนเดียวอะไรทำนองนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ได้สืบทอดกันมายากมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงได้บอกว่าโกโจเนี่ยคืออัจฉริยะและแถมยังเป็นตัวละครที่โคตรโชคดีต่างหากและก่อนจะเข้าเรื่องริคุกันกันเนี่ยผมขอพูดถึงยุคสมัยเฮอันก่อน ยุคสมัยเฮอันเนี่ยมันคือยุครุ่งโรจน์ของนักคุณไสยเลยแหละถูกไหมแต่มันเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนนั่น ซึ่งเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเนี่ยตระกูลโกโจเนี่ยก็ได้มีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าตระกูลโกโจเนี่ยเพิ่งมาโดดเด่นในตอนนี้ ตระกูลของโกโจนั้นสืบสายเลือดมาจากตระกูลมิชิซเนะถ้าเกิดตามโบราณแล้วเนี่ยมันคือหนึ่งในสามวิญญาณพยาบาทของญี่ปุ่น และเหมือนตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นผู้ครอบครองมูเกน และถ้าเกิดถามว่าก่อนจะมาถึงโกโจซาโตรุเนี่ยมันกี่ปีแล้วกับผู้ที่ได้ครอบครองริคุกันและไม่ได้โผล่มา มหาเวทผนึกมารแฟนบุ๊กก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่ามันคือ สี่ร้อย ปีก่อน นั่นหมายถึงว่าก่อนหน้าโกโจเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ปีเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่ได้กำเนิดและมีซิกอายดังนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่แปลกที่ได้มีคนบอกว่าโกโจเนี่ยคืออัจฉริยะในรอบร้อยปี แถมเขายังได้เกิดมาพร้อมกับพลังงานคำสาปที่มหาศาล รวมถึงมุเกนและริคุกันอีกด้วย นอกจากประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วนะฮะตามแหล่งอ้างอิงของมังงะก็ได้มีการพูดถึงความเกี่ยวข้องของริคุกัน เทนเกนและผู้หล่อเลี้ยงดวงดาวหรือว่าเซโชไท โดยครั้งหนึ่งในอดีตไม่ได้มีการระบุปีนะ เคนจาคุเนี่ยเคยพ่ายแพ้กับคนที่มีริคุกันเนี่ยถึงสองครั้ง ซึ่งสองครั้งที่ว่าเนี่ยไม่ใช่คนคนเดียวกันเว้ย มันคือสองครั้งที่ได้เกิดจากคนสองคน ซึ่งพอแพ้ขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องมีรอบสามรอบสี่แล้วล่ะ มันมั่นใจแล้วว่าคนที่ได้มีริคุกันเนี่ยมันโคตรเก่งเลย พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวของเคนจาคุเนี่ยจึงได้พยายามในการฆ่าเด็กแรกเกิด ถูกต้องแล้วนะฮะ เด็กแรกเกิดที่ได้เกิดมาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย เมื่อมันได้เห็นดวงตามีริคุกันอยู่เนี่ย ตัวของเคนจาคุก็ได้ฆ่าทิ้งเลย การฆ่าเด็กที่มีดวงตาริคุกันเนี่ยเป็นอะไรที่ฆ่าง่ายมาก ไม่ต้องต่อสู้อะไรให้มันยากเย็น ซึ่งพอมันได้ฆ่าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามอีกนะฮะว่าทำไมโกโจเนี่ยถึงรอด ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผู้หล่อเลี้ยงดวงดาวหรือว่าเซโชไทเนี่ยกับท่านเทนเกนนะฮะมันจะมีกิจที่ต้องหลอมรวมร่างกายกันถูกไหมไอ้สิ่งนี้เนี่ยจะมีรอบในการเกิดขึ้นในการหลอมรวมของมัน ดังนั้นแล้วพอถึงรอบในการหลอมรวมเนี่ยผู้ที่มีริคุกันเนี่ยจะปรากฏตัวขึ้น และจากนั้นผู้ที่มีดวงตานี้เนี่ยจะคอยป้องกันเซโชไทเพื่อให้เซโชไทเนี่ยหลอมรวมท่านเทนเกนและได้เป็นร่างเดียวกัน สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันคือโชคชะตา แต่คือโชคชะตานี้เนี่ยกลับเล่นตลกไม่ได้ถึงคิวของโกโจซาโตรุ เพราะว่าได้มีชายคนหนึ่งนะฮะที่สามารถฝ่าฝืนโชคชะตาได้ เขาคนนั้นเลยคือฟุชิงุโระโทจิ ตัวของโทจิเนี่ยสามารถชนะโกโจซาโตรุได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะเพียงแค่ยกแรกก็ตามแต่คือแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะเพื่อให้โทจิเนี่ยสามารถฆ่าไซโจไทได้ซึ่งที่ผมได้พูดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องคำว่าริคุกันเว้ยเกือบลืมบอกอีกอย่างหนึ่งโดยปกติแล้วนะฮะผู้ที่ครอบครองริคุกันเนี่ยจะไม่สามารถถือกำเนิดพร้อมกันสองคนได้ดังนั้นถ้าเกิดตัวของโกโจซาโตรุได้ครอบครองสิ่งนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีใครสามารถครอบครองริคุกันพร้อมกับตัวของอาจารย์โกโจซาโตรุได้อะไรทำนองนั้นและความสามารถของริคุกันหรือว่าซิกไอสามารถทำอะไรได้บ้างความสามารถของสิ่งนี้ใช้ในการเพิ่มความสามารถในการรับรู้ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นหรือว่าการประมวลผลหนำซ้ำเลยคือยังสามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานมุเกนได้อย่างแม่นยำไปจนถึงระดับอะตอมดังนั้นถ้าเกิดได้มีใครคนหนึงในตระกูลโกโจเกิดมาเนี่ยโดยที่มีมุเกนแต่ว่าไร้ซึ่งริคุกันเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะควบคุมมุเกนได้อย่างกากมากเพราะว่าการใช้งานมุเกนเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับว่าการใช้งานมันเนี่ยค่อนข้างยากมันต้องดูทั้งระยะรวมถึงการบีบอัดดังนั้นแล้วการใช้งานมุเกนที่ดีเนี่ยมันควรใช้คู่กับริคุกันนั่นแหละและไอ้ดวงตาหานี่นี่แหละทำให้ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยต่อให้อีกฝ่ายเนี่ยจะเป็นผู้ใช้คุณไสยที่มันอัจฉริยะมากแค่ไหนแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครนะฮะได้รับขนานนามว่าพลังงานคำสาปที่ไม่มีวันหมดซึ่งแม้แต่สุคุนะเองก็ยังไม่มีการเฉลยว่าสุคุนะสามารถใช้งานสิ่งนี้ได้จุดขายของโกโจจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากพลังอาคมที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยมันก็คือดวงตาคู่นี้นั่นแหละดวงตาที่เป็นพื้นฐานของการโจมตีต่างๆหนำซ้ำเลยคือดวงตาคู่นี้ริคุกันเนี่ยยังเป็นตัวประมวลผลเพื่อให้โกโจเนี่ยสามารถใช้พลังงานคำสาปได้อย่างไร้สิ้นสุดนี่แหละครับที่มาของพลังงานคำสาป infinity ทั้งนี้ทั้งนั้นและดวงตาคู่นี้นั่นแหละที่เป็นปัจจัยมิน่าล่ะเคนจาคุเนี่ยถึงได้กลัวนักกลัวหนา นอกจากการใช้งานเรื่องนี้แล้วโกโจยังเคยใช้มันในตอนที่เขาได้พบเจอกับเคนจาคุรอบแรกคือณเหตุการณ์นั้นโกโจเนี่ยค่อนข้างสับสนว่าคนตรงหน้าเป็นใครแต่ว่าดวงตาริคุกันเขาเนี่ยไม่ปฏิเสธเลยนะว่าคนตรงหน้านั้นคือเกโทซึงุรุดังนั้นแล้วเราก็สามารถพูดได้ว่าตัวของริคุกันเนี่ยสามารถใช้ในการแยกแยะระหว่างตัวจริงกับตัวปลอมได้แต่ว่าเหตุการณ์ที่ผมได้มีการสมมุติเนี่ยมันคือร่างจริงของเกโทซึงุรุที่ได้มีการเปลี่ยนสมองไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วการที่ดวงตาคู่นี้ได้ตอบมาแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถโทษมันได้จริงๆอ่ะมันก็ตอบถูกของมัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังได้มีอีกหลายเหตุการณ์มากที่โกโจได้มีการใช้ริคุกันในการวิเคราะห์สถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์อาณาเขตอารามส่องซ่อนมารของสุคุนะ หรือว่าจะเป็นผนึกประตูหลังโกคุมงเคียวที่โกโจเนี่ยก็ได้ทราบทันทีว่าไอ้ผนึกโกคุมงเคียวที่ได้ทำงานอยู่เนี่ยมันไร้ที่ติ ดังนั้นแล้วโกโจเนี่ยจึงไม่กล้าเสียเวลาในการฝืนมันออกมา ซึ่งนอกจากการใช้วิเคราะห์แล้วโกโจเนี่ยยังได้มีการใช้ซิกอายควบคู่กับมูเกนเพื่อให้ตัวเขาสามารถใช้งานมูเกนได้แบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรือว่าใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนหลับตอนนอนตอนขี้ตอนเย็ดใช้ได้หมดเอาจริงนะดวงตาคู่เดียวนี่คือมันโกงขนาดนี้เลยเหรอนอกจากนั้นแล้วนะฮะดวงตาคู่นี้เนี่ยยังทำงานเหมือนกับกล้องที่เรียกได้ว่ามีความละเอียดสูงสูงจากในฉากที่โกโจได้มีการบินขึ้นฟ้าโกโจเนี่ยสัมผัสได้เลยนะฮะว่าในตอนนั้นฮานามิเนี่ยอยู่ไหนและก็สามารถโจมตีฮานามิได้อย่างถูกจุดแต่ว่าการโจมตีครั้งนี้สังเกตดีๆนะว่าโกโจเนี่ยเปิดตาเพราะว่าถ้าเกิดโกโจยังใส่ผ้าปิดตาแล้วก็โกโจนะฮะจะไม่สามารถมองเห็นได้อย่างละเอียดยิบๆนั่นเองและคุณรู้ไหมว่าดวงตานี้เนี่ยทำให้โกโจเนี่ยต้องใส่ผ้าปิดตารวมถึงการใช้แว่นกันแดดของโกโจที่มันโคตรมืดปกติสาเหตุที่โกโจเลือกในการปิดตาหรือว่าใส่แว่นเนี่ยเป็นเพราะว่าดวงตาเขาเนี่ยมันมองชัดเกินไป คือมันชัดมากถึงขนาดที่ว่าละเอียดยิบมากอะดังนั้นแล้วต่อให้ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยจะใส่ผ้าปิดตาหรือว่าใส่แว่นเขาก็ยังมองเห็นสิ่งรอบข้างเขาได้ การมองเห็นคนปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้คุณไสยหรือว่าไม่ใช่นักคุณไสยเนี่ยคนพวกนี้นะฮะต่างมีพลังงานคำสาปอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วโกโจเนี่ยถึงสามารถแยกแยะได้พวกนี้เป็นคน แต่ว่าการเห็นพวกปากกาโต๊ะหรืออะไรเงี้ย การที่โกโจปิดตาเนี่ยไม่ได้แปลว่าโกโจจะไม่รู้นะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือโต๊ะหรืออะไรเงี้ยเขารู้หมด สาเหตุของการรับรู้เลยคือโกโจเนี่ยสามารถมองเห็นพลังงานคำสาปที่ตกค้างอยู่ในวัตถุวัตถุนั้น ดังนั้นเราจึงไม่แปลกเลยที่ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยจะปิดตาแล้วจะไม่เดินชนประตู หวังว่าคุณน่าจะพอเข้าใจกันบ้างแล้ว ว่าดวงตาริวกันของโกโจนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ถ้าเกิดถามถึงข้อเสียแล้วเนี่ยคงจะเป็นการรำคาญของโกโจซะมากกว่าที่ได้เห็นบางอย่างที่มันโคตรชัดเกินไป และก่อนจากกันไปนะฮะผมเคยเห็นคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยที่ได้ถามว่าทำไมสามตระกูลใหญ่เนี่ยบทบาทนะฮะได้มีการปูถึงครอบครัวนั้นมีตัวละครอะไรบ้าง ครอบครัวนู้นมีตัวละครอะไรบ้าง แต่แล้วทำไมครอบครัวของโกโจซาโตรุหรือว่าตระกูลโกโจเนี่ยถึงไม่ได้มีการแพ้ได้เห็นถึงสมาชิกครอบครัวเลย จริง ๆ แล้วนะในมหาเวทผนึกมารแฟนบุ๊กได้มีการเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า สมาชิกของตระกูลโกโจเนี่ยล้วนอ่อนกว่าโกโจซาโตรุเพราะฉะนั้นแล้วทุกการดำเนินการทุกอย่างของตระกูลโกโจเนี่ยโกโจซาโตรุจะเป็นคนดำเนินการเพียงลำพัง และโชคชะตาทุกอย่างของตระกูลโกโจเนี่ยก็ได้แบกไว้อยู่กับเขา หวังว่าแค่นี้ก็น่าชัดเจนพอควรแล้วนะ โอเคนะฮะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยผมกับดวงตาริ้วกัน บอกเลยว่าแหล่งอ่านข้อมูลเนี่ยหายากเหมือนกันนะฮะเรื่องของดวงตาริ้วกันเนี่ยเอาตรงและอยากให้หาละเอียดจริงๆเนี่ยผมก็ต้องตามหาพวกแฟนบุ๊กพวกอะไรด้วยอะกว่าจะออกมาคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ง่าย คิดเห็นยังไงบ้างนะฮะกับดวงตาสีฟ้าคู่นี้ ดวงตาที่โคตรโกงและเป็นที่มาของโคตรของโคตรความแข็งแกร่ง งานคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ